ไม ดูที่ ใครเขาจับหนูแต่งตัวแบบนี้ แมวหรือ สิงโต เพื่อนๆดูสิคะ ว่าคือตัวอะไรเอ่ย <laughs> ตกใจค่ะ ตัวอะไร ตัวอะไรคะเนี่ย ชอบเหรอคะ ไม่ขยับเลย น้องนิ่งได้แบบนี้ ดูน้องทำหน้าสิ โอ้ย ชอบเหรอคะ สิงโตน้อย <laughs> สบายเหรอ สบาย <laughs> น้องน่าจะ ตกใจค่ะ ตัวอะไร ตัวอะไรคะเนี่ย ชอบเหรอคะ ไม่ขยับเลย ไม่ ดูที่ ใครเขาจับหนูแต่งตัวแบบนี้มาหน่อยสิทำไมล่ะลูก ทำไมหนูไม่ขยับเลย ชอบใช่ไหมคะ หรือว่ายังไงทำไมหนูนิ่งเป็นตุ๊กตาแบบนี้ล่ะคะ โอ้ยว่าไงนะครับ หืม เอ้ยไหลแล้ว นิ่งอยู่นานแล้ว ช่วยเอาออกไปที <laughs> เออ ชอบมาก สิงโตน้อย <laughs> สบายเหรอ สบาย ชอบใช่ไหมคะ หรือว่ายังไงทำไมหนูนิ่งเป็นตุ๊กตาแบบนี้ล่ะคะ โอ้ยว่าไงนะครับ หืม เอ้ยดูสิคะดูน้องนะครับของเราวันนี้โดนจับแต่งตัว ชอบเลยครับไม่กล้าขยับไปไหนเลย ว่าตัวอะไรนี่ น้องนิ่งได้แบบนี้ดูน้องทำหน้าสิ โอ้ย ชอบเหรอคะ ทำไม ดูที่ ใครเขาจับหนูแต่งตัวแบบนี้ น้องน่าจะชอบค่ะ น้องน่าจะชอบสิงโตตัวน้อยของเรา มาที่ลงมาที่มา ขยับลงมา ดูที่ ใครเขาจับหนูแต่งตัวแบบนี้ ชอบใช่ไหมคะ หรือว่ายังไงทำไมหนูนิ่งเป็นตุ๊กตาแบบนี้ล่ะคะ โอ้ยว่าไงนะครับ หืม เอ้ยดูสิคะดูน้องนะครับของเราวันนี้โดนจับแต่งตัว ชอบเลยครับไม่กล้าขยับไปไหนเลย ว่าตัวอะไรนี่ แมวหรือ สิงโต เพื่อนๆดูสิคะ ว่าคือตัวอะไรเอ่ย <laughs> น้องนิ่งได้แบบนี้ดูน้องทำหน้าสิ โอ้ยชอบเหรอคะ ทำมาหน่อยสิทำไมล่ะลูก ทำไมหนูไม่ขยับเลยดูสิคะดูน้องนะครับของเราวันนี้โดนจับแต่งตัว ชอบเหรอครับไม่กล้าขยับไปไหนเลย ว่าตัวอะไรนี่ <laughs> น้องชอบ หรือว่าน้องตกใจหรือว่าอะไร ทำไมมาหน่อยสิทำไมล่ะลูก ทำไมหนูไม่ขยับเลย น้องนิ่งได้แบบนี้ดูน้องทำหน้าสิ โอ้ยชอบเหรอคะ น้องชอบ หรือว่าน้องตกใจหรือว่าอะไร ทำไม ชอบใช่ไหมคะหรือว่ายังไงทำไมหนูนิ่งเป็นตุ๊กตาแบบนี้ล่ะคะ โอ้ยว่าไงนะครับ หืม เฮ้ย สิงโตน้อย <laughs> สบายเหรอ สบาย แมวหรือ สิงโต เพื่อนๆดูสิคะ ว่าคือตัวอะไรเอ่ย <laughs> ตกกระจายค่ะ ตัวอะไร ตัวอะไรคะเนี่ย ชอบเหรอคะไม่ขยับเลยไปแล้วนิ่งอยู่นานแล้วช่วยเอาออกไปที <laughs> เออชอบมาก สิงโตน้อย <laughs> สบายเหรอ สบายสิคะดูน้องนะครับของเราวันนี้โดนจับแต่งตัว ชอบเลยครับไม่กล้าขยับไปไหนเลย ว่าตัวอะไรนี่ แมวหรือ สิงโต เพื่อนๆดูสิคะ ว่าคือตัวอะไรเอ่ย <laughs> ชอบใช่ไหมคะหรือว่ายังไงทำไมหนูนิ่งเป็นตุ๊กตาแบบนี้ล่ะคะ โอ้ยว่าไงนะครับ หืม เฮ้ย น้องนิ่งได้แบบนี้ดูน้องทำหน้าสิ โอ้ยชอบเหรอคะ สิงโตน้อย <laughs> สบายเหรอ สบาย ชอบใช่ไหมคะหรือว่ายังไงทำไมหนูนิ่งเป็นตุ๊กตาแบบนี้ล่ะคะ โอ้ยว่าไงนะครับ หืม เฮ้ยไปแล้วนิ่งอยู่นานแล้วช่วยเอาออกไปที <laughs> เออชอบมาก สิงโตน้อย <laughs> สบายเหรอ สบายมาหน่อยสิทำไมล่ะลูก ทำไมหนูไม่ขยับเลย <laughs> น้องชอบ หรือว่าน้องตกใจ หรือว่าอะไร ทำไม ตกใจค่ะ ตัวอะไร ตัวอะไรคะเนี่ย ชอบเหรอคะ ไม่ขยับเลยสิคะดูน้องนะครับของเราวันนี้โดนจับแต่งตัว ชอบเหรอครับไม่กล้าขยับไปไหนเลย ว่าตัวอะไรนี่สิคะดูน้องนะครับของเราวันนี้โดนจับแต่งตัว ชอบเหรอครับไม่กล้าขยับไปไหนเลย ว่าตัวอะไรนี่ ตกใจค่ะ ตัวอะไร ตัวอะไรคะเนี่ย ชอบเหรอคะไม่ขยับเลยน้อยของเรา อ่าสิงโตไปแล้วค่ะสิงโตเจ้าป่านี่แงนคอมอง <laughs> น้องไม่ไหวหรือไง เอ้ย ไม่ยอมขยับไปไหนเลย นิ่งมากเลย สิงโตตัว สิงโตน้อย <laughs> สบายเหรอ สบายไหม ดูที่ ใครเขาจับหนูแต่งตัวแบบนี้ไปแล้วนิ่งอยู่นานแล้วช่วยเอาออกไปที <laughs> เออชอบมากอะไรหรือไง เอ้ย ไม่ยอมขยับไปไหนเลย นิ่งมากเลย สิงโตตัว อุ้ย ตัวอะไรคะ ตัวอะไรนี่ น้องน่าจะชอบค่ะ น้องน่าจะชอบสิงโตตัวน้อยของเรา หืม มาที่ลงมาที่มา ขยับลง <laughs> น้องชอบ หรือว่าน้องตกใจ หรือว่าอะไร ทำไม <laughs> น้องชอบ หรือว่าน้องตกใจ หรือว่าอะไร ทำไมหรือไง เอ้ย ไม่ยอมขยับไปไหนเลย นิ่งมากเลย สิงโตตัวน้อยของเรา อ่าสิงโตไปแล้วค่ะสิงโตเจ้าป่า นี่แงนคอมอง <laughs> น้องไม่ไหว สิงโตน้อย <laughs> สบายเหรอ สบายแล้ว นิ่งอยู่นานแล้ว ช่วยเอาออกไปที เออ ชอบมาก ชอบใช่ไหมคะ หรือว่ายังไงทำไมหนูนิ่งเป็นตุ๊กตาแบบนี้ล่ะคะ โอ้ยว่าไงนะครับ หืม เฮ้ยหรือน้อยของเรา อ่าสิงโตไปแล้วค่ะ สิงโตเจ้าป่า นี่แงนคอมอง <laughs> น้องไม่ไหวหรือไง เอ้ย ไม่ยอมขยับไปไหนเลย นิ่งมากเลย สิงโตตัว <laughs> น้องน่าจะละ <laughs> น้องชอบ หรือว่าน้องตกใจ หรือว่าอะไร ทำไม สิงโตน้อย <laughs> สบายเหรอ สบายไหม ดูที่